คือก็แถมมาให้พร้อมแล้ว ผมใช้มาแล้วนะ ตอนนี้เห็นไหมตอนนี้เครื่องทำงานแล้วเนาะ กับ โอ บี ดี ทู ตัวนี้ครับผม นี่ตอนนี้ผมเปิดบลูทูธ ใส่กันหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เนี่ยเราไปกดตรงนี้เนาะ ปึ๊บจะไปดูว่า โค้ดที่มันขึ้นเนี่ยมันคืออะไร ไฟที่มันโชว์มันคืออะไรนะ เออ รอสักครู่ อ่านอยู่นะ กำลังอ่านข้อ ข้อมูล ที่ไฟเครื่องโชว์อยู่เนาะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วแปดสิบสี่แล้วครับผม เก้าสิบนะรอสักพักหนึ่ง นะ โค้ดอะไรครับ พี ศูนย์สี่ร้อยนะครับ เกิดจากอะไรเห็นไหม เข้าไปดูก่อนนะว่า